ผมกับปุ๊ก จริงๆแล้วเราก็เหมือนเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน ก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เจอกันบ่อย จะได้มีโอกาสเจอกันก็อย่างไปร่วมกิจกรรมของแผนก ไปทำบุญ กินเลี้ยง ไปเที่ยวประจำแผนก ก็เริ่มมองเห็นความน่ารักของปุ๊กขึ้นเรื่อยๆ
ฉันไม่ได้รู้สึก อย่างนี้กับใครทุกคน หัวใจมันดูสับสน กับอาการที่ตัวฉันมี ทั้งที่เราก็ต่าง ไม่เคยเปิดใจสักที รู้เพียงว่ารู้สึกดี ที่มีเธอข้างในหัวใจไม่รู้ทำไม เหงาเกินพอดี ต้องคิดถึงอย่างนี้ไม่รู้ฉันเป็นอะไร ถ้าเรียกมันว่ารักไม่ผิด ใช่ไหมเธอ ถ้าทุกวันต้องการจะเจอ มีแต่เธอทุกลมหายใจแบบนี้ มันคือความรักใช่ไหม เธอจะเป็นบ้างไหมช่วยพูดให้
ลาเต้หวานน้อยค่ะ
ลาเต้หวานน้อยครับ เหมือนกันเลย
อืม
โดยส่วนตัวแล้ว ผมเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ ไม่ค่อยพูด มีเหตุมีผลค่อนข้างสูง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผมก็เป็นคนที่ชอบในงานศิลปะ
ทุกๆเช้าที่ตื่นมา
รักในเสียงดนตรี ชอบเล่นเปียโน
ฮัมเพลงเดิมซ้ำไปมา
ชอบเล่นกีตาร์
เพลงที่แต่งแต่ไม่จบ
แล้วก็บางเวลาก็ชอบอ่านหนังสือ
สักที เธอมาช่วยเติมคำร้อง ลงไปในท่วงทำนอง จนเกิดเพลงนี้
ฟังเพลงรักมามากมาย ฟังใจความซึ้งเท่าไร
ส่วนปุ๊ก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ชอบเล่นเน็ต หาข้อมูลเที่ยว อ่านรีวิวพันทิป ดูทีวี โดยเฉพาะเล่นกับแมว และอีกอย่างที่ปุ๊กสนใจเป็นพิเศษ ก็เป็นในเรื่องของการทำกับข้าว
ไม่พูดอะไร
แต่ในอีกด้านหนึ่งปุ๊กก็เป็นผู้หญิงที่มีการวางแผนในชีวิตค่อนข้างดี
ก็เข้าใจ เคยต้องถาม
คิดในเรื่องเป้าหมายชีวิตในอนาคตไว้ตลอด
ตรง
อย่างเช่นจะซื้อรถเมื่อไหร่ ซื้อบ้านเมื่อไหร่ หรือว่าจะเก็บเงินยังไง และจะแต่งงานเมื่อไหร่
เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ฟ้าของฉันที่มืดมน พอมีเธอไม่มัวมน มันสว่างและทุกอย่างส วยงาม เธอมาเป็นความสดใส เธอมาไล่เมฆก้อนใหญ่ ไปจากใจฉัน
ก็ช่วงที่เริ่มศึกษาดูใจกันช่วงแรกๆอะค่ะ ปุ๊กก็กำลังเรียนต่อปริญญาโทพอดี ซึ่งก็ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แต่ว่า ช่วงนั้นก็เรียนค่อนค่อนข้างหนักเหมือนกัน แต่ก็คือมีพี่โฟกเนี่ยแหละ คอยไปรับไปส่ง เอ่อเลิกงานแล้วเขาก็ไปรับที่จุฬาแล้วก็กลับมาส่งปุ๊กที่คอนโดที่บางนา เสร็จแล้วเขาถึงจะกลับบ้าน แล้วก็เขาก็ มารับค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ นอกจาก มารับมาส่งแล้วเขาก็คอยเป็นกำลังใจให้เวลาที่ปุ๊กต้องทำรายงานหรือว่า ทำการบ้านเลิกดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดจนปุ๊กเรียนจบโท ก็ รู้สึก ประทับใจเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เดินคนเดียวมันอ้างว้าง
แล้วก็ด้วยความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็การเอาใจใส่ของเขาอะค่ะ ปุ๊กก็เลยยอมตกลงเป็นแฟนกับพี่โฟกค่ะ
หลังจากนั้นเราก็คบกันเรื่อยมาครับจนประมาณเวลาสามปี ผมเองก็รู้สึกว่าถึงเวลาเหมาะสมที่ผม มั่นใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับผมผมเลยตัดสินใจที่จะขอแต่งงานกับปุ๊กนะครับโดยวันนั้นเป็นวันเกิดของปุ๊ก ครับแล้วก็ผมได้ชวนปุ๊กไป กินข้าวเย็นด้วยกัน และได้แอบเอาสร้อยไปใส่ไว้ในกระเป๋าของปุ๊ก นะครับเพื่อจะเป็น เครื่องยืนยันว่าผมจะขอปุ๊กแต่งงานครับ ซึ่งตอนนั้นก็ รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปุ๊กจะปฏิเสธหรือว่ายอมรับ แต่ก็คิดอย่างเดียวว่าเราจริงใจและต้องการที่จะดูแลผู้หญิงคนนี้ตลอดไปจริงๆครับ
ทางเดินที่มันทอดยาวเต็มไปด้วยความรักของเรา เสมอ จับมือฉัน จับกันไว้ ให้เชื่อ
แต่งงานกันนะ
ฉันจะเคียงข้างเธอ สุขหรือทุกข์ ที่เราเจอ เธอและฉันมีกันและกันเรื่อยไป เราสองคน บนทางแห่งรัก จับมือฉัน จับกันไว้ ให้เชื่อใจว่าฉันจะเคียงข้างเธอ สุขหรือทุกข์ ที่เราเจอ เธอและฉันมีกันและกันเรื่อยไป เราสองคน บนทางแห่งรัก